คือจะไปฉี่คุณผู้ชมครับแล้วปรากฏว่าเขาไปเจอ LGBTQ หนุ่มคนหนึ่งฮะชวนเล่นสยิวด้วยครับ แล้วก็เหมือนกับว่า จะไปถ่ายคลิปเขาด้วยนะ อ้าวเดี๋ยวลองไปดูเรื่องราวเหล่านี้หน่อยครับคุณผู้ชมครับ คือนี่เป็นคลิปนะครับที่ผู้เสียหายเขาถ่ายเอาไว้ได้นะฮะขณะที่เขาเองเนี่ยยืนอยู่หน้ากระจกห้องน้ำปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งครับไปถูกชายคนหนึ่งฮะเป็นชายปริศนาแต่งตัวดี
ใช่ค่ะ
เห็นไหมฮะเนี่ยนะครับแล้วเอามือนี่คุณผู้ชมครับไปขยำอวัยวะเพศเขา เขาพยายามห้ามแล้วว่าอย่าทำ อย่าทำแต่ชายปริศนาคนนี้ไม่ยอมหยุดนะฮะ
อืม
กระทั่งรู้ว่า ถูกถ่ายคลิปครับก็เลยปล่อยมือแล้วเดินหนีไป เนี่ยนะคือผู้เสียหายก็ถ่ายคลิปเลยไงคือเขาบอกให้ปล่อยไม่ปล่อยบอกอย่าทำก็ยังจะทำ
ค่ะ
เนี่ยเขาเลยถ่ายคลิปพอถ่ายคลิปเสร็จปุ๊บไอ้เจ้าที่จับนี่
ก็เลยเดินออกไป
เห็นไหม เดินไปอย่างนี้เห็นไหมฮะ ก็เดินหนีไปแบบนี้คุณผู้ชมครับ โอ้โหนี่เนี่ยแกบอกแกเป็นอดีตมือกลองคณะตลกนะครับพาผู้สื่อข่าวครับไปดูจุดเกิดเหตุอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งครับ นะฮะปวดฉี่ก็เลยแวะไปฉี่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งเมื่อเข้าไปในปั๊มนี่ เดินเข้ามาข้างหลังของตนเองหลังจากนั้นเขายืนฉี่อยู่เขาตกใจบอกเอ๊ะ เหมือนมีอะไรชะโงกมาตรงข้างบ่า ปรากฏพอเขาแงะหน้าไปดูกลายเป็นชายคนนี้ผู้ชมครับชะโงกหน้าไปมอง เจ้าโลกของเขา เขาตกใจนะฮะคุณผู้ชมครับ เนี่ยฮะหลังจากไปชะโงกไปดูแล้วเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะทางฝั่งผู้เสียหาย เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็ยืนงงอยู่งั้นปรากฏชายคนนี้เอ่ยปากชวนครับบอกนี่เธอ
อืม
มาเล่นเสียวกันไหม
อืมค่ะ
พูดแบบนี้ฮะคือมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะอยู่อย่างเงี้ย
เล่นเสียว
ก็นั่นไงเขาตกใจนะพี่หมวย
ค่ะ ค่ะหลังจากนั้นค่ะเขาก็ไม่เล่นด้วยปรากฏว่าผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินเมื่อกี้ค่ะก็ใช้มือมาขยำแล้วก็ลูบคลำแล้วก็บีบอวัยวะเพศของผู้เสียหาย
เขาบอกทำอย่างเมามัน
ใช่ก็ตามคลิปภาพที่เห็น
ตามคลิปเลยเขาบอกอย่างนั้นเลยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
คือทางฝั่งผู้เสียหายบอกตกใจแทบช็อกนะฮะแต่ก็พยายามดึงสติกลับมาแล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายเป็นคลิปเอาไว้ครับชายคนดังกล่าวเห็นว่าเขาถ่ายคลิปนะฮะก็รีบแย่งโทรศัพท์มือถือแล้วไปลบภาพหลังจากนั้นหันหลังแล้วเดินจากไปมือไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับตนเองก็รีบกู้คืนภาพจากในถังขยะของไฟล์ภาพในโทรศัพท์แล้วก็นำไปร้องสื่อให้ช่วยเหลือคือทางฝั่งของคนที่ไป ดักซุ่มรอชายหนุ่มอยู่เนี่ยก็
อืม
ชอบไปแบบว่ามาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ นี่
อืม
เนี่ยนะ แล้วดูทางพี่
<chuckles> พี่ล่ามภาษามือ
ล่ามภาษามือเห็นไหม
<laughs>
มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ ครับ
<laughs>